คุณเพ็ญอยู่ในสายสวัสดีค่ะคุณเพ็ญคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเพ็ญถามเรื่องของที่ดิน ที่มรดกของของใครคะของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะ
ค่ะ ของญาติเพนค่ะ
อ่าถามเลยครับจะถามว่าไงครับ
คือมีที่ดินนะ ชื่อนางพูดใต้ได้ไหมคะ
อ่ะได้เอาตามที่บายใจเลย
บ่ายใจ
ค่ะ ที่ดินชื่อนายนางแจมกับนายแตมเป็นผีกับนอง
อืม
ซึ่งผีเขาจะยกให้นายแตม
อืม
เพื่อให้นายแตมมาแบ่งให้ลูกของนางแจม
อืม
ค่ะ
อืมแล้วมันเกิดมัน
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็
เกิดอะไรขึ้น
ลูกแกนที่ดินโฉนดหนึ่งใบ มีเนื้อที่อยู่เก้าไร่ แล้วก็แบ่งให้สามคนคนละสามไร่สามไร่แต่
อืม
นายนิคมเอาคนนิคมได้เสียชีวิต และนิคมได้เสียชีวิตไปแล้วก็ภรรยาเป็นผู้รับมรดก และภรรยาก็เอาไปขายหมดโดยไม่แบ่งให้พี่อีกสองคนค่ะ
อืม
อืมคนที่ชื่อนิคมนี่เป็นผู้จัดการมรดกเหรอคะ
คือเป็นคนที่รับที่ดินจากนายแต้ม
อืม
น้องสาวของนางแจ้มค่ะ
เพื่อที่จะมาแบ่งน้องๆแต่ยังไม่ได้แบ่งพอนายคมเสียชีวิตไปเออภรรยากลับดันเอาไปขายหมดเลยกลับไม่แบ่งให้อีกสองคนใช่ไหมคะ
ไม่ได้แบ่ง หมดเลยค่ะ
อ้าว
เออ
สองคนนี้ไม่ได้แต่ทุกคนจะ
แล้วมันโอนกันไปได้ยังไงแล้วโฉน
ครอบครองทรัพย์สินคนละสามไร่สามไร่คือทำผลประโยชน์อยู่
โฉนด
อืมอืม
โฉนดเป็นชื่อใครอ่ะ
โฉนดเป็นชื่อของนายนิคมสุขมณีค่ะ
คือใน
เมียนายนิคมก็เลยเอาไปขายเลย
นายนิคมตายแล้วก็ภรรยาเขาเป็นผู้จัดการมรดกของนายนิคมแล้วภรรยาเป็นคนเอาไปขาย
อืม อืม
แล้วที่ดินที่ดินที่มันไปอยู่ในชื่อของนายนิคมคนเดียวนะมันไปได้ด้วยวิธีไหนเพราะนายนิคมเคยเป็นผู้จัดการมรดกมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะคือนายแต้มเป็นคนให้นายนิคมคนเดียวเพื่อจะมาแบ่งให้พี่อีกสองคนค่ะ
อืม
นายแต้มเป็นใครกับเป็นอะไรกับนายนิคม
เป็นน้องของแม่นายนิคม
อืม เป็นน้านายนิคมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
แต้มยกให้นิคมใช่ไหมเพื่อให้นิคมไปแบ่งไปแบ่งให้ใคร
ค่ะ ให้น้องให้พี่อีกสองคนชื่อนางวันนีกับนายประจวบ
อ่าแล้วมีหนังสืออะไรกันไหม
ไม่ได้มีค่ะ
อืม
แสดงว่าแต้มเนี่ยโอนที่ของแต้มไปให้นิคมเลย
ค่ะ
โอนไปไม่มีหนังสืออะไรกันมาเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
ปรากฏนิคมตายเมียนิคมก็เลยเอาไปขายเสีย
ค่ะ
โอเค
อืมค่ะ
อยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์เลยถ้างั้นไม่มีทางออกอื่นนะต้องอาศัยการเรียกมาเจรจาเพราะว่าหลักฐานใดๆมันก็ไม่มี
ค่ะ
นะครับก็เป็นที่รับรู้กันในบรรดาพี่น้อง
อืม
นะครับว่าแต้มเนี่ยยกที่โอนที่ไว้เป็นชื่อใส่ชื่อนิคมไว้แล้วนายแต้มยังอยู่ไหม
ค่ะ ภรรยานายแต้มอยู่ค่ะ
อ่านายแต้มเสียแล้ว
ค่ะลูกของนายแต้มก็อยู่ค่ะ
แล้วที่ดินที่ดินเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วเขาแบ่งกันแล้วยังแบ่งกันครอบครองแล้วหรือยัง
อยู่ทุกคน แบ่งกันเรียบร้อยแล้วค่ะครอบครองทุกคนทำผลประโยชน์
ทำอยู่แต่เพียงแต่ว่าตัวโฉนดเนี่ยเมียนายนิคมเอาไปขายเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วคนซื้อคนซื้อคนซื้อไปเนี่ยเขาโอนโฉนดกันไปแล้วหรือยัง
ออก โอนไปแล้ว เกือบปีแล้ว
โอนไปแต่โฉนดแล้วคนซื้อมารู้ว่ามีการขายไปคนซื้อเขาคนซื้อเขาเลยก็จะมาครอบครองแล้วก็มาติดคนที่อยู่นี้ใช่ปะครับ
ใช่เขาเอาแมคโครมากวาดแล้วก็เจ้าของที่เพิ่งรู้ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สน.ชะเมาค่ะ
อืมสพสนสสพชะเมาอืม
อืมค่ะ
ค่ะ
เอ่อวันพรุ่งนี้คุณต้องไปติดต่อคุณจดเบอร์เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ใกล้พื้นที่ไหนคะของนครศรีเลย
อยู่
เอ่อศาลอัยการ
นะคะ
ค่ะ
จังหวัดเลยครับ
อืม
อำเภอเมืองเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
ค่ะ
สามสี่หนึ่ง
ค่ะ
ห้าแปดแปดค่ะ
ค่ะ
ค่ะโทรไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะเอ
ค่ะ
อืม
่อ คุณติดต่อไปที่อัยการก่อนเดี๋ยวทีมงานบันทึกส่งท่านอาจารย์ณรงค์ให้อัยการที่นครศรีธรรมราชนะคุณ
ค่ะ
เอาชื่อของคนที่ซื้อนะหาชื่อหาที่อยู่คนที่ซื้อ
มีค่ะ
อืม
มีชื่อที่อยู่ไปคัดมาจากสำนักงานที่ดินแล้วค่ะ
พร้อมเบอร์โทรแล้วก็ อ่าแล้วก็ซื้อชื่อสกุลคนที่ขายคือเมียคุณนิคมพร้อมที่อยู่ทั้งหมดเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะ
เพราะว่า
อืม
แล้วไปพบอัยการเดี๋ยวเราประสานให้
เพราะว่าคนที่เขาไว้แบ่งให้อ่ะคือเขาเหมือนกับว่าคนสติไม่สมประกอบ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่บ่นตรงนั้นแล้วนะ
อืม
เอาว่าเอาตามนี้นะครับเพราะว่ามันเรื่องคุณมันเป็นเรื่องยากแล้วล่ะต้องอาศัยการ
ค่ะ
ค่ะ
เจรจาไกล่เกลี่ยกันนะครับถ้างั้นถ้า
อืม
ค่ะ
มันเป็นทรัพย์ที่มันมีข้อตกลงกันไว้เนี่ยแล้วทุกคนก็ได้รับส่วนแบ่งแล้วเพียงแต่ยังไม่ได้โอนโฉนด
อืม
ไอ้ทางโน้นเห็นโฉนดก็เลยเอาไปขายเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วนายนิคมกับเมียนี่เขามีลูกกันไหม
มีค่ะแต่นายนิคมได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วประมาณยี่สิบปี
เออนี่แหละปัญหาบางทีเนี่ยคนเราเนาะถ้าแบ่งกันแล้วไม่ไปแบ่งแยกโฉนดเสียปัญหาก็ตามมาภายหลังนี่แหละครับเพราะงั้นเวลาเรื่องแบบนี้นะต้องทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยทันที
อืมค่ะ ค่ะ
ที่มีการตายเกิดขึ้น
อืม
นะครับหรือทันทีที่จะต้องบอกว่าแบ่งให้ใครก็ไปแบ่งแยกกันเสียเรียบร้อย
ค่ะ
พรุ่งนี้สิบโมงไปพบนะครับเดี๋ยวเราประสานทางอัยการไว้ให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
บันทึกส่งให้ท่านอาจารย์ณรงค์นะครับ
อืม